Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนเมษายนในเรื่องของการงานการเงิน ว่าในช่วงอดีตปัจจุบันนะคะ รวมไปถึงอนาคตอันใกล้ในเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบร่วมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตนะคะ ว่าในเรื่องของการงานการเงินของคุณนั้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานดวงในการดูปัจจุบันและก็อนาคตด้วยนะคะ ไพ่ในอดีตนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ Queen of Pentacles King of Pentacles ว้าว7ไม้6ไม้ และก็ต่อมาด้วย8เหรียญนั่นเองนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย ก็คือ ปังมาก พูดบอกว่าปังนะคะ แล้วก็ดีเฮงมากๆนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์ นะคะ Queen of Pentacles นั้นหมายความว่า มีผู้หญิงนะคะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือ แม่บุญทุ่มหรือว่า ใครก็ตามนะคะ น่าจะเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคะคอยเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีกันอยู่ นะคะเรื่องเงินนะไม่ต้องวุ่นวายใจไม่ต้องอะไรเลย ถ้าคุณตกทุกข์ได้ยากเนี่ยมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีกันอยู่แล้ว นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ King of Pentacles นะคะ King of Pentacles ใบนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคือแบบ ทำไมชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมา เฮงมากนะคะเฮงเฮงเฮงรวยมากนะคะทั้งการเงินการงานนี่ เข้ามาในชีวิตของคุณนี่แบบประสบความสำเร็จมากนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มานั้นด้วยความอดทนมุ่งมานะอุตสาหะวิริยะของคุณเอง นะคะเพราะว่ามันได้ทั้งไพ่8เหรียญแล้วก็ไพ่6ไม้แล้วก็7ไม้เข้ามาด้วยนะคะหมายความว่า การที่คุณร่ำรวยขึ้นมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองเริ่มที่จะมีฐานะตั้งตัวได้นั้นก็ด้วยความอุตสาหะวิริยะนะคะความอดทนนะคะในการทำงานของคุณโดยที่ไม่ย่อท้อแถมคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากินมากๆนะคะในช่วงอดีตชาวราศีกันนั้นขยันทำมาหากินมากนะคะแล้วก็มีชาวราศีกันไม่น้อยนะคะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะเลื่อนเงินเดือนด้วยนะคะแล้วมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตานะคะในแวดวงการทำงานของคุณนะคะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง นะคะคือแบบมันเป็นไพ่ที่ดีมากนะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะก็จะประมาณนี้นะคะคือตั้งตัวก็ตั้งตัวได้เลยอะในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะได้ทั้งคิงแล้วก็ควีนเลยนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีกันนะคะ ต่อมา อาจารย์จะขอดูไพ่ปัจจุบัน ให้กับชาวราศีกันนะคะ The Empress Temperance ต่อมาด้วย10เหรียญ The High Priestess นะคะแล้วก็ต่อมาด้วย2ถ้วยนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกันมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ The Empress นะคะมีความเป็นแม่สูงมีความ รักความเข้าอกเข้าใจนะคะถ้าเกิดว่า ใครก็ตามนะคะที่แบบว่า ทำงานมีจิตการของตัวเองแล้วอาจารย์รู้สึกว่าคุณมีสง่าราศีของคุณคนเป็นคุณหญิงคุณนายอะนะคะชี้นิ้วสั่งได้เลยนะค่อนข้างที่จะสบายใช้ชีวิตสะดวกสบาย นะคะอะไรประมาณนั้นแต่อาจารย์คิดว่าถ้าเป็นชาวราศีกันส่วนมากก็จะเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะที่จะมีโอกาสเป็น มีราศีของความเป็นคุณหญิงคุณนายอะไรประมาณนี้นะแล้วอีกนัยยะหนึ่งนะมีสัญลักษณ์ของ ผู้หญิงตรงนี้ด้วยนั่นหมายความว่ามีโอกาสว่าชาวราศีกันนั้นจะตั้งท้องหรือมีครรภ์ในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ นะ ในเรื่องของการทำงานนะคะในช่วงเดือน ปัจจุบันนี้ อาจารย์ก็จึงคิดได้ว่าถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะรู้สึกว่าสามีนั้นจะให้คุณอยู่ที่บ้านดูแลลูกๆแล้วก็เป็นแม่บ้านเต็มตัว นะคะ นะก็จะ คือเข้าสู่โหมดแม่บ้านเต็มตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ Temperance ก็คือไพ่ราศีธนูนะคะมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้นะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าในเรื่องของการทำงานนั้นคุณมีการโยกย้ายย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่ที่อยู่ใหม่นะมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตของชาวราศีกันเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ10 เหรียญไพ่ใบนี้ก็ดีนะสำหรับคนที่มีมรดกนะคะสืบทอดกันมาไม่ว่าจะในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะอาจารย์เห็นได้ชัดว่าส่วนมากน่าจะเป็นรูปแบบของที่ดินนะคะที่สืบทอดตกทอดกันมานะคะ แล้ว มันเป็นไพ่ที่แบบเกี่ยวกับผู้ใหญ่ด้วย นะคะ มันเป็นการทำงานที่แบบว่าตกทอดสืบทอดกันมาถ้าเป็นสูตรอาหารก็เป็นสูตรอาหารจากบรรพบุรุษนะคะสมมุติว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะสูตรนี้ได้รับการตกทอดจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมาจนถึงรุ่นแม่แล้วก็มาถึงรุ่นคุณอะไรประมาณนี้มันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าจากบรรพบุรุษจนถึงรุ่นสู่รุ่น นะคะนะ ต่อมาก็คือไพ่ The High Priestess นะคะ คือไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีกันนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะชอบงานในเรื่องของ Creative นะคะงานศิลปะมีอารมณ์ศิลปินเจ้าแม่ Creative นะคะ เขียนบทเขียนละครเป็นแสดงนักแสดงอะไรประมาณนี้ทำได้ดีมากๆนะคะในเรื่องของงานบันเทิงก็ทำได้ดี นะคะ แล้วในกรณีของผู้ชายชาวราศีกันอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่า คุณนั้นนะคะจะได้ทำงานกับคนที่มีความครีเอทีฟสูงหรือมีเจ้านายที่ค่อนข้างครีเอทีฟสูง มีความติดนะคะหรือเธอนั้นเป็นคนที่ครีเอทีฟงานได้ดีคุณต้อง เรียนรู้แล้วก็เข้าใจการทำงานที่จะทำงานกับเจ้านายคนนี้ด้วยนะ จริงๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะสองถ้วยสำหรับไพ่สองถ้วยใบนี้สำหรับคนที่แบบว่ามีเพื่อนคู่คิดมีแฟนหรือว่ามีใครก็ตามคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่ไม่ห่างนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ นะคะก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะเดือดร้อนชีวิตกับชีวิตของคุณจะตกไปต่ำแค่ไหนแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณด้วยความรักจริงๆนะคะไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรเลยโดยเฉพาะคนที่คุณรักนะคะคอยเป็น background ที่ดีคอยให้กำลังใจให้กำลังทรัพย์ถ้าสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะคะคือแบบ มันเป็นความรักที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกันจนทำให้ คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ อาจารย์สัมผัสได้นะว่าในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีกันนะถ้าเกิดมีคนรักที่ดีนะคะก็คือแบบ มีชัยไปเกินร้อยแล้วอะนะคะในเรื่องของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคือมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตที่ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน นะคะเกื้อหนุนคุณนั่นเองนะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอดูไพ่ในเดือนเมษายนหรือว่าในอนาคตอันใกล้นะคะ ว่าคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ไพ่ใบแรกนะ สี่เหรียญ The Hangman 7 ดาบ 1 ไม้แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือดาบนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะอาจารย์รู้สึกว่ามีเรื่องให้ระมัดระวังนิดๆหน่อยๆนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ คือสี่เหรียญนะบอกให้รู้เลยว่าชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะประหยัดมัธยัสถ์ นะหรือเรียกภาษาบ้านๆเลยค่อนข้างที่จะขี้เหนียว ไม่ค่อยที่จะอยากจะใช้เงินหรือว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยู่ในหัวของชาวราศีกันเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ไม่ค่อยอยากใช้เงินนะ มีอะไรก็อยากเก็บเก็บเก็บเอาไว้แล้วก็เป็นคนที่หวงของมาก รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะไรของตัวเองนั้นหายไปแม้แต่ชิ้นเดียวหรือว่าไม่ได้อยู่ที่เดิมเนี่ย คุณจะรู้ทันทีนะอันนี้ก็คือชาวราศีกันนะในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นแบบนี้นั่นเอง นะคะ หรือบางคนถ้ามีที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์คุณจะออกอาการหวงที่นะคะหวงบริเวณหวงอาณาจักรของตัวเองนะคะไม่อยากให้ใครมารบกวนลบเล้าอะไรก็แล้วแต่นะคะต่อมานะคะก็คือไพ่ The Hangman ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะอาจารย์ก็รู้สึกว่ามี ในเรื่องของปัญหาหนี้สินรวมไปถึงภาระที่คุณสองคนจะต้อง ใช้ร่วมกันนะคะรวมไปถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วในเรื่องของการงานการเงินนั้นจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะบางทีก็พยายามที่จะ ไปกู้หนี้มาเพื่อที่จะใช้จ่ายภายในครอบครัวครัวเรือนจึงกลายเป็นหนี้สินผูกพันกันในครัวเรือน นะคะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะ แล้ว คืออยากจะบอกนะ สำหรับไพ่ใบนี้คือแบบ คือไม่ควรที่จะลงทุนอะไรเลยอะนะคะสำหรับใครที่อยากลงทุนในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีกันย์ชะลอได้ก็ควรที่จะชะลอนะคะในการลงทุนหรือว่าหยุดการลงทุนไปซะก่อนนะคะตามที่อาจารย์เห็นไพ่นี่คือแบบ ไม่ควรลงทุนอย่างยิ่งอะคือได้ก็ไม่คุ้มเสียว่างั้นเหอะนะคะถ้าเกิดว่า คุณขืนที่จะ ดื้อดึงในการลงทุนอาจารย์คิดว่า มันได้ไม่คุ้มเสียนะคะคุณจะต้องมาเสียใจทีหลังว่าโอ้ไม่น่าลงทุนเลยอะไรประมาณนี้ นะคะไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่7ดาบ นะ ไพ่ใบนี้คือ จะมีคนคอยไม่ค่อยหวังดีอ่ะบางทีหวังดีประสงค์ร้ายนะต่อหน้าอาจจะหวังดีแต่ลับหลังอาจจะมีประสงค์ร้ายเกิดขึ้นนะคะต่อหน้าอาจจะดีดูแลเอาอกเอาใจ พูดขยันขยอเรานะคะยกยอเรานั่นนี่นู่นนั่นชมเราแต่ลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลแถมจะมีคนคอยนินทาว่าร้ายใส่ร้ายชาวราศีกันด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานนี่ก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งในการทำงานของชาวราศีกันในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะคะอาจจะมีคนคอยขโมยผลงานของคุณไปเป็นของตัวเองเพื่อที่จะเอาหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะคะอาจจะเป็นประมาณนี้คนคนนี้ก็ล่อนมาก นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องการคบหาดูใจกับคนนะคะบางทีคุณอาจจะไปเผลอไปคบกับคนที่แบบทำธุรกิจสีเทาหรือไม่ถูกกฎหมายและอาจจะลามมาจนถึง ความเดือดร้อนนะคะส่งผลความเดือดร้อนมาให้กับตัวชาวราศีกันได้ไม่น้อยนะคะ โอเคใบต่อมาก็คือ Eight of Wands นะคะคือไพ่ใบนี้นะในเรื่องของการทำงานใหม่ๆคุณอยากจะมีการทำงานใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะที่มันท้าทายมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่ามีใครหยิบยื่น โอกาสในการทำงานนะคะมาให้คุณในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ขอให้คุณนั้นรับไว้นะคะเพราะอาจารย์รู้สึกว่าโอกาสนั้นมันไม่ได้มีเข้ามาทุกวันนะคะ เหมือนว่าคุณว่างงานหรือกำลังมองหางานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมีคนหยิบยื่นงานมาให้ แล้วคุณคิดว่าโอ้ไม่อยากได้ไม่อยากทำ อาจารย์คิดว่ามันจะเสียโอกาสนะคะ ยังไงก็ควรที่จะพิจารณางานนี้เอาไว้นะคะรู้สึกว่าจะมีคน คอยเสนองานมาให้คุณทำนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ นะ ต่อมาก็คือ Page of Swords นะคะคือไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะมีความดื้อรั้นอยู่ในตัวเองสูงโดยเฉพาะคนที่มีลูกน้องนะคะลูกน้องบุตรบริวารไม่ว่าจะเป็นลูกนะคะหรือว่าลูกน้องก็ได้ รู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่หรือว่าไม่ค่อยเชื่อฟังหัวหน้า สักเท่าใดนักต่อหน้าเขาอาจจะครับครับค่ะค่ะแต่ลับหลังเขาอาจจะไม่ทำเลยก็ได้เขาอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราเตือนนะคะค่อนข้างที่จะดื้อแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองนะคะนะมีอุดมการณ์เป็นของตัวเองนั่นเองนะคะในช่วงนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้หน่อยนะคะ โอเคอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะ ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน ว่าคุณนั้นรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ3เหรียญ2เหรียญ ต่อมาด้วย3ไม้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องการเงินแล้วก็การงานชัวร์ๆเลยนะคะในเรื่องของไพ่สรุปนะคะ คือ3เหรียญบอกให้รู้ว่าคนที่มีธุรกิจอยู่ในตอนนี้หรือมีร้านค้านะคะมีลูกค้าเดิมนะอาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นจะมีฐานลูกค้าเดิมที่ยังแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนคุณอยู่คอยสนับสนุนคุณอยู่ในเรื่องของ ถ้าคุณมีธุรกิจอยู่แล้วในตอนนี้นั่นเองนะคะ ลูกค้าเดิมๆนั่นแหละนะคะที่จะเข้ามาหมุนเวียนนะคะ คุณก็รู้สึกว่าลูกค้าใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยเพิ่มขึ้นนะแต่ลูกค้าเดิมก็ยังมีอยู่นะคะไม่ต้องตกใจในเรื่องของการค้าขายนั่นเองนะคะ โอเคต่อมาก็คือ2เหรียญบางคนเนี่ย รู้สึกว่าช่วงนี้มันฝืดเคืองนะช่วงแพนเดมิกด้วยช่วงโรคระบาดด้วยช่วงโควิด -19 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์จึงรู้สึกว่ามีบางคนพยายามที่จะไปกู้ ธนาคาร กู้เงินจากธนาคารไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อต่างๆนานานะคะ อาจารย์ก็รู้สึกว่าบางคนเริ่มดำเนินการแล้วหรือกำลังจะดำเนินการในการไปกู้เงินธนาคาร เร็วๆนี้ นะคะอาจารย์เห็นจากไพ่2เหรียญนั่นเองนะคะเพื่อที่จะเอามาหมุนเวียนในธุรกิจหรือเอามาใช้จ่ายในครัวเรือนหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออีกกรณีหนึ่งบางคน ขาดส่งงวด นะคะไม่ว่าจะเป็นงวดรถหรืองวดบ้านเนี่ย ขาดส่งไปแล้ว2งวดนะอย่างที่อาจารย์เห็นในตอนนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สามไม้ สำหรับไพ่สามไม้คนที่ทำงานเกี่ยวกับ organizer จัดงานแต่งงานจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจารย์จึงคิดว่าเอ๊ะ ไพ่ใบนี้นะเหมือนเป็นการรอคอยเหมือนกลับมาเปิดธุรกิจหรือกลับมาทำงานที่ตัวเองรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะเป็นการกำลังรออยู่กำลังรอช่วงแบบโควิดหายไปสักพักหนึ่งจะได้กลับมาจัดอีเวนต์จัด organizer พวกงานแต่งดอกไม้อะไรต่างๆนานานะคะโต๊ะจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ จะได้ กลับมาเลี้ยงตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะคะเหมือนเป็นการรอโอกาสนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันย์นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ